หลังจากที่ติ๊กได้ตระเวนทั่วฝรั่งเศสทางตอนใต้ สัมผัสกลิ่นอายของจักรวรรดิโรมันกันไปแล้ว ขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าสู่ทิศเหนือเข้าสู่เมืองรอง เมืองโบราณศูนย์กลางของชาวโรมันค่ะ I need blank blanket. เดินหาซะทั่วเลยทั้งเมืองเก่า ได้เนี่ยห้องเนี้ยที่ติ๊กบอกว่ามันเหลืออยู่สองห้องก็คือห้องแบบเนี้ยเหลือสองเตียงเนี่ยเหลืออยู่ห้องเดียว แล้วก็เหลือห้องเตียงเดียว อาจจะมีเหลืออีกสองสามห้อง ซึ่งเท่าที่ถามกับ สำนักงานการท่องเที่ยวประจำเมือง ซึ่งอยู่บนเมืองโบราณลองเนี่ยเขาบอกว่าในบริเวณเมืองโบราณมีโรงแรมอยู่แค่สองอัน ไม่แน่ใจว่าจะเต็มหรือเปล่า แล้วถ้าลงไปข้างล่างเนี่ยที่เชิงเขาด้านล่างเลย อาจจะไม่มีก็ได้เพราะวันนี้คนเยอะมาก สวยไหมคะ อันนี้เป็นมหาวิหารหรือคา t ีดรัลแล้วก็ที่ฝรั่งเศสเขาจะเรียก โบสถ์แบบนี้ว่านอตเทอร์ดามค่ะ ลักษณะลองดูนะคะ หอคอยทางฝั่งด้านนี้ บูรณะเสร็จสมบูรณ์แล้ว ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งกำลังทำการบูรณะอยู่ค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นนอตเทอร์ดามที่ไหนนะคะ จะมีการสร้างแบบนี้แล้วทางด้านหน้าจะเป็น เอ่อเป็นซุ้มแล้วก็มีเกี่ยวกับเกี่ยวกับพระเยซู แล้วก็มีสาวก เอ่อมีเซนต์ต่างๆ นักบุญต่างๆ ประดับอยู่ แล้วก็จะเป็นการสร้างแบบศิลปะแบบโกธิก ซึ่งที่นี่นะคะที่เมืองลองเนี่ยเขาบอกว่านอตเทอร์ดามที่นี่เป็นต้นแบบของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกเลยค่ะ ด้วยความวิจิตรบรรจงของการก่อสร้าง มหาวิหารที่นี่ในศิลปะแบบโกธิก เพราะฉะนั้นคนนักเรียนที่ฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเขาเรียนทางด้านสถาปัตยกรรม เขาจะต้องมาศึกษาดูดูศึกษานอกสถานที่กันที่โบสถ์แห่งนี้ค่ะที่เมืองลอง เพราะว่าอันนี้คือต้นแบบของสถาปัตยกรรมแบบโกธิกค่ะ เช่นเดียวกับที่อีกหลายๆเมืองค่ะ ที่ลองครั้งหนึ่งก็เคยอยู่ในจักรวรรดิของโรมัน เมื่อตอนประมาณช่วง สามสิบ ปีก่อนคริสตกาล เอ่อตอนนั้นซีซ่าค่ะเขาสามารถบุกขึ้นมา แล้วก็โจมตีเก็บเอาผืนดินแถบบริเวณนี้รวมเข้าเป็นจักรวรรดิโรมันได้ทั้งหมดเลยค่ะ จนกระทั่ง ต่อมานะคะประมาณศตวรรษที่ห้าค่ะก็ถึงยุคของพวกฟรองก์เข้ามาบาบาเรียนเข้ามาแล้วก็มีกษัตริย์องค์แรกก็คือโครวิสโครวิสเนี่ยค่ะได้ใช้ที่นี่เป็นจุดศูนย์กลางของโครวิส แล้วก็ตีโรมันถอยร่นออกไปแล้วโครวิสก็ตีต่อไปจนกระทั่งถึงซัวซองแล้วก็ใช้บริเวณนี้เป็นจุดศูนย์กลางของโครวิสทั้งหมดเลยค่ะ เอออันนี้นะคะอยู่ในช่วงของยุคกลางค่ะก็เริ่มมีการสร้างเอ่อสถาปัตยกรรมต่างๆขึ้นมาและที่เมือง Laon นี้ เคยมีความเจริญรุ่งเรืองสูงสุดทางด้านศาสนาคริสต์ครั้งหนึ่งในยุคนั้นเคยเป็นศูนย์กลางของศาสนาถึงขนาดมีการสร้างเอ่อเป็นที่พักอาศัยซึ่งเขาเรียกว่าวังของบิชอปไว้ที่นี่ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นบริเวณนี้จะมีโบสถ์จะมีศาสนสถานแล้วก็จะมีสถานที่เป็นอารามสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยของพวก พระในศาสนาคริสต์เยอะมาก หากคุณผู้ชมสังเกตเมืองต่างๆที่ชาวโรมันได้สร้างขึ้นก็จะพบว่าบนถนนทุกสายนั้นจะทำด้วยก้อนหินที่มีความทนทานเป็นหินแกรนิตที่มีลักษณะเป็นก้อนๆเรียกกันว่าปาเว่แต่เจ้าหินก้อนปาเว่นี้จะมีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับช็อกโกแลตปาเว่และชาวโรมันอีกสักครู่กลับมาชมกันค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะอาหารที่ชาวโรมันนำมาถวายแด่ทวยเทพของเขาก็คือผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตทั้งนี้เนื่องจากความเชื่อที่ว่าผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตนั้นเป็นอาหารทิพย์ที่ทำให้มีชีวิตเป็นอมตะและยืนยาวค่ะ
Deux croissants, deux pains au chocolat. Beurre ou ordinaire les croissants?
ตายเลยสิ
Beurre, euh, ordi- beurre, beurre, s'il vous plaît.
S'il vous plaît.
Donc deux
Oui.
et deux pains au chocolat.
Oui. อุตส่าห์ท่องมาพอเขาถามเลยฟังไม่รู้เรื่องแล้วว่าอะไร ได้แล้วค่ะ อาหารเช้ารอดตายไปหนึ่งมื้อ อันนี้เป็นบาเกตขนมปังฝรั่งเศสที่คนเขานิยมทานกันไม่ว่าจะเป็นเช้ากลางวันหรือว่าเย็น แล้วในนี้ก็มีครัวซองสองอัน แล้วก็มีขนมปังไส้ช็อกโกแลตอีกสองอัน รวมแล้วเนี่ยติ๊กซื้อมาทั้งหมด สามยูโรสามสิบเซนต์ก็ห้าสามสิบห้า ร้อยห้าสิบ ประมาณเกือบเกือบสองร้อยบาทค่ะ เดี๋ยวไปหาซื้อน้ำชา คือน่ารักมากเลย อันนี้เป็นของขวัญจากเจ้าของร้านน้ำชา ซึ่งเรามาใช้บริการของเธอเนี่ย รู้สึกว่าจะสามรอบแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานตอนช่วงเย็นๆบ่ายๆ แล้วก็มื้อค่ำ แล้วก็มื้อเช้านี้อีก คุณจิตได้เล่าว่าเขาคงสงสัยเห็นคนหน้าตาแปลกๆอย่างเราอะหลุดมาที่นี่ได้ยังไง คุณจิตคงจะเล่าว่าเราไปไหนมาไหนมาบ้าง สนใจรักเมืองนี้ชอบเมืองนี้อยากจะกลับมานี่อีก อ่ะคุยกันถูกคอค่ะ ได้ของขวัญมาค่ะ เป็นขนมประจำเมืองเรียกว่าอะไรนะคะ
Pavé de Laon
ปาเวเดอลอง
นี่นะคะอย่าไปคิด
นี่จะลองชิมนะคะ ปาเวเดอลอง ปาเวแปลว่าหินก็คือถนนหิน ซึ่งเป็นถนนโรมัน ซึ่งทนทานเป็นพันๆปีเนี่ยสองพันกว่าปีแล้วยังอยู่เลย เดี๋ยวติ๊กลองทานสิ เทลงมามันดังก๊กๆนะ แต่เดี๋ยวเคี้ยวมันจะก๊อกหรือเปล่า อือหือ กรอบนอกนุ่มในเป็นช็อกโกแลตค่ะ อร่อยมากเลยเคลือบ อืม ลองทานดูคะ อืม ปาเวเดอลอง ช็อกโกแลตกับชาวโรมันนั้นผูกพันกันมานานค่ะ ตั้งแต่จูเลียสซีซ่า แม่ทัพผู้เกรียงไกร รบชนะทุกแห่ง แต่กลับไปหลงเสน่ห์พระนางคลีโอพัตราที่มีผิวพรรณเนียนงามดั่งช็อกโกแลต จนทำให้หญิงทั่วอาณาจักรโรมันต่างค้นหาสูตรประทินผิวงามเหมือนกับพระนาง ความเชื่อในเรื่องช็อกโกแลตคืออาหารของทวยเทพ มีมานานกว่า สองพัน ปี ทั้งอารยธรรมของชาวเผ่ามายาและชาวโรมัน ต่างก็เชื่อกันว่ามันคืออาหารที่เป็นใบเบิกทางสู่สวรรค์ค่ะ ความเชื่อดังกล่าวก็มีอิทธิพลต่อชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในบางประเทศ ที่จะอนุญาตให้ทานช็อกโกแลตแทนข้าวได้ในช่วงที่ถือศีลอด เพราะถือว่าช็อกโกแลตนั้นเป็นอาหารที่พระเจ้าประทานมาให้นั่นเอง ส่วนถนนปาเว่ที่หมายถึงก้อนหินนั้น บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งและเป็นอมตะ เสมือนกับช็อกโกแลตที่ชาวโรมันนำไปถวายแด่องค์ทวยเทพ เพื่อความเป็นนิรันดรนั่นเองค่ะ ช็อกโกแลตนั้นไม่ได้นำมาเป็นเพียงแค่อาหารหรือเครื่องดื่มแต่เพียงอย่างเดียว กล่าวกันว่าในสังคมชั้นสูงของชาวโรมันโบราณ ได้นำผงโกโก้หรือว่าช็อกโกแลตสีดำมาเป็นส่วนผสมในการบำรุงผิว เพียงเพราะว่าต้องการให้ผิวของตนเองนั้นสวยเนียนดั่งคลีโอพัตรา ซึ่งความเชื่อนี้ก็ได้ถูกพัฒนาผ่านยุคผ่านสมัย กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของเมนูอาหาร และการเสริมความงามที่ว่าด้วยสปาช็อกโกแลตในปัจจุบันค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกับช็อกโกแลต และสปาช็อกโกแลตคะ ช่วงเที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงกับโตโยต้า วันนี้เที่ยวตามป้ายหัวใจพอเพียงจะพาไปดูเอ่อ หมู่บ้านนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นชุมชนก็ได้ค่ะ ที่เขาเอ่อทำมาอาชีพกันด้วยการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่นี่ก็คือหมู่บ้านเหมืองกุงค่ะ เป็นหมู่บ้านเครื่องปั้นดินเผานะคะ ที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นมาตั้งแต่อดีตกาลค่ะ เดี๋ยวติ๊กจะพาไปดูการใช้ชีวิตนะคะ โดยการนำเอาอาชีพที่สืบเนื่องกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แล้วเขาก็สามารถที่จะประยุกต์เข้าสู่ สังคมในยุคปัจจุบัน แล้วก็อยู่อย่างมีความสุขค่ะ
เมื่อก่อนจะไม่มีรถมีมีแต่ล้อเกวียนอะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาจะปั้นปั้นแบบประเภทภาชนะใส่น้ำก็ใช้หุงต้มกินเป็นหม้อแกงอะไรนะ
อ๋อ สำหรับปั้นเพื่อใช้ในครัวเรือนกัน
ครับแล้วก็เวลาไปทุ่งนาจะ ใส่น้ำไว้ไปกินด้วย
อะฮะ
เป็นภาชนะใส่ใส่แบบใช้กับครัวเรือน
ค่ะ
เป็น หม้อน้ำคนโทหรือน้ำต้นที่ว่าเนี่ยพวกบรรพบุรุษจะกำเนิดมาอย่างนี้เอาบางทีเขาก็เอาไปแลกข้าว
อ๋อ <clears throat> ค่ะ
แลก
อืม
เป็นไอ้กับข้าวอะไรแต่ที่ว่าเป็นพริกเป็นเกลืออะไรเนี่ยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เมื่อก่อนมันจะไม่มีไฟฟ้าแล้วก็จะใช้แทนตู้เย็นใส่น้ำกิน
ค่ะ
เนี่ย
คือ คือบรรพบุรุษเราเนี่ยทำเป็นก็สืบทอดกันมา แล้วเราก็ทำใช้ในหมู่บ้านของเราในครัวเรือนเรา เสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปแลกสินค้าอื่นเข้ามา ก็เลยเป็นที่รู้จักว่าเวลาจะเอาพวกเอ่อน้ำต้น หรือเป็นหม้อเป็นไห ก็จะต้องมาเอาที่หมู่บ้านที่เหมืองกุง เอ๊ะแต่ในอดีตเนี่ยสมัยก่อนนี่ชื่อเหมืองกุงหรือเปล่าคะ
มันเหมืองกรุงนี่มันเป็นคือตำนานมันเป็น คล้ายว่าเป็นลำเหมียงลำเหมียงมาชนกัน
ค่ะ
ชนนี้ภาภาษาคำเมียงเขาว่ากุง
ภาษาเหนือ อ๋อ เหมืองมากุงกันนะคะ
กลับมากุงกันมาชนกันนะลำเหมียงจะมาชนกันเพราะมันจะเป็นในหมู่บ้านนี่จะมีลำห้วยอะไรเนี่ยเนี่ยสมัยก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ เพื่อการเกษตร
มันเป็นลำห้วยลงมามันจะมีมีน้ำน้ำคล้ายลำเหมียงเป็นน้ำที่มาเลี้ยง
ค่ะเป็นมาธรรมชาติหรือว่าขุดเองคะ
ครับ เป็นธรรมชาติที่น้ำมาเลี้ยงในหมู่บ้าน
ธรรมชาติพอมันมาชนกันพอดีเขาก็เลยเรียกว่าเหมืองกุง
ครับบ้านเหมืองกุง
อย่างที่พี่ยาหรือว่าพ่อยาของเด็กๆกันนะคะ เอ่อ เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี้ยเราไม่มีตู้เย็น เอ่อ น้ำที่ใส่ไว้ใน หม้อดินค่ะ จะมีความเย็น แล้วสามารถที่จะดื่มกินได้อย่างชื่นใจนะคะ ก็เลยนิยมปั้นน้ำต้นขึ้นมาสำหรับใช้ในหมู่บ้าน ในครัวเรือน แล้วเสร็จแล้วเนี่ยหมู่บ้านอื่นเขาก็จะมีความสามารถอย่างอื่น มีพื้นที่สำหรับทำการเกษตร มีความเชี่ยวชาญในการปลูกพริกผักหอมกระเทียมอะไรก็ว่าไปนะคะ ก็เลยเกิดมีการแลกเปลี่ยนกันขึ้น เมื่อแลกเปลี่ยนแล้วเนี่ยคนก็จะรู้กันว่าหมู่บ้านนี้ล่ะค่ะ ที่ลำเหมืองมากุงกันเนี่ยนะคะ มีชื่อเสียงแล้วก็มีความสามารถในการทำน้ำต้น หลังจากนั้นเวลาใครต้องการน้ำต้นก็จะมาที่เหมืองกุงนี่แหละค่ะ แต่ปัจจุบันนี้รูปแบบก็ได้เปลี่ยนไปนะคะ จาก จาก เอ่อ น้ำต้น ซึ่งคนเหนือก็ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ทุกๆบ้านก็จะมีน้ำต้นสำหรับใส่น้ำไว้รับแขก หรือว่าใครผ่านไปผ่านมาก็เอาให้กินใช่ไหมคะ
ถ้ามีงานเยอะมันเราก็
ช่วยกันปั้น
คือช่างที่ ช่างปั้นที่เคยทำงานแบบเป็นช่างเนี่ยเราก็หา
คนในหมู่บ้าน
ให้แบบ ขับคนในหมู่บ้าน
ค่ะ มาช่วยกัน
มาทำช่วยกัน
ค่ะ
ส่วนมากจะเป็นญาติๆกัน
เวลามีงานเยอะ อือฮึค่ะ
และตอนนี้มันเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีละ
<chuckles>
จะมีช่าง
มันมันต้องใช้ฝีมือเหมือนกันนะคะ
ช่างรุ่นเก่าๆ ครับ
คือต้อง เขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้เวลา ต้องมีความชำนาญ ต้อง คือต้องฝึกฝนนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็มาปั้นได้เลยนะคะ
อยู่ปั้นไม่ได้
แล้ว เนาะไม่ได้เนาะ แล้วต่อไปพี่ยายังไงเนี่ย อยู่อย่างนี้มีความสุขแล้ว เห็นมีเลี้ยงไก่ มีอะไรต่ออะไร
ก็ทำครับเลี้ยงไก่เขาไว้
ค่ะ
กินบ้าง
ค่ะ กินไข่บ้าง
ครับ
กินเนื้อบ้าง
กินเนื้อบ้าง
ค่ะ ปัจจุบันชาวบ้านเหมืองกุงก็ยังเป็นที่รู้จักของช่างปั้นน้ำต้น และเครื่องปั้นดินเผาที่มีมานานแสนนาน หากคุณผู้ชมมีโอกาสมาเมืองเชียงใหม่ อย่าลืมแวะมาเที่ยวบ้านเหมืองกุง พร้อมกับสนับสนุนผลงานดีมีคุณภาพของชาวบ้าน ที่มีหัวใจพอเพียงกันนะคะ
เกิดมาเราทำไอ้ตัวนี้มาพบ ออกจากโรงเรียนเราทำเราเราเราก็พอใจแล้วก็ว่า ท่านในหลวงก็ให้แบบเศรษฐกิจพอเพียง เราทำตัวนี้ขึ้นมาเราก็ คล้ายแบบ ชาวบ้านนี่ไม่ไม่ต้องต้องการใน ขยายโรงงานอะไรทำแบบพอเพียงก็อยู่กินกันได้
Une demi-baguette, deux croissants et deux pains au chocolat.
Une demi baguette,
Deux croissants
deux croissants,
et deux pains de chocolat.
deux pains chocolat. เดี๋ยวสะดุดตรงนี้ก็ลืมแล้ว
Demi-baguette.
Deux croissants, deux pains chocolat.
Beurre ou ordinaire? Beurre ou ordinaire les croissants?
ตายเลยสิ
Beurre, euh, ordi- beurre, beurre, s'il vous plaît.
Cela S'il vous plaît.
Donc deux Oui.
Et deux pains au chocolat.
Oui.
อุตส่าห์ท่องมา พอเขาถามเลยฟังไม่รู้เรื่องแล้วว่าอะไร